เป็นไงบ้างคะวันนี้เห็นน้องวันนี้แล้วคายตะขาบเรียบร้อยไปหมดแล้ว
โอ้ยก็ตื่นเต้นแทนน้องค่ะ แล้วก็ดีใจมาก นี่ก็เชื่อในศักยภาพน้องนะคะ และเชื่อว่าน้องจะต้องทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะจริงๆ มาเห็นบรรยากาศวันนี้ก็แอบเสียดายปีที่แล้วด้วยสถานการณ์ต่างๆ แบบทุกคนไม่สามารถมาส่งได้
โอ้ยไม่ต้องเสียดาย
ไม่เป็นไรค่ะ พอมาเจอวันนี้ก็เลยแบบรู้สึกปริ่มใจที่แบบน้องเนาะมีคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้
เออ วันนี้ก็เลยเล่นใหญ่กับธงผืนข้างหลังเลย
ถูกต้องค่ะ
เออกับน้องแอนวันนี้ความพร้อมพอเราเห็นน้องพัฒนาการแล้วก็ระยะเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด
ค่ะ
สงสารน้องไหมคะลูกน้องเตรียมตัวน้อยมาก
ไม่สงสารค่ะ เพราะว่าน้องทำได้อยู่แล้ว เราไม่มีอะไรจำเป็นที่ต้องสงสารเนาะสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำให้ได้ก็คือส่งกำลังใจให้น้องเยอะๆค่ะ
อืม
เพราะว่า you're gonna do fine, you're gonna do great. Yeah.
ตัวแอนมีขอเคล็ดลับอะไรของน้องบ้างคะ
อะไรนะคะ
ตัวแอนมีขอเคล็ดลับอะไรบ้างตอนที่อยู่ในกอง
เคล็ดลับหนูสอนน้องอะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ ก็สอนเรื่อง การมีวินัยในตัวเองแบบตื่นเช้ามาเราต้องดูแลตัวเองเนาะว่าถ้าเขานัดกี่โมงเราต้องแต่งตื่นขึ้นมากี่โมง แล้วก็การจัดการตัวเองระหว่างอยู่ในกอง ถ้าใครอยากเห็นเนี่ยก็สามารถไปดูไลฟ์เนาะย้อนหลังได้
อืม
คลิปนั้นก็แบบมีเคล็ดลับอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
แต่อแมนด้าขึ้นชื่อว่าตอนไปอยู่ที่กองเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เร็วมากอันนี้
อืม
ถูกต้องค่ะ
แบบให้น้องแบบว่าเตรียมพร้อมเตรียมอะไรอย่างนี้มีการฝึกสอนมีอะไรอย่างนี้บ้างไหม
มีค่ะเราก็สามารถเอากระเป๋าลากเล็ก ๆ ไปได้เนอะระหว่างอยู่ในกองเนี่ยเราก็เอาไปได้แล้วก็ใส่ชุดใส่รองเท้าmakeup hair ต่างๆ ที่เราอาจจะต้อง touch up ระหว่างวัน อันนี้ถ้าเราสมมติว่ามีชุดเหลือ ก็สามารถขออนุญาตเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดออกมาได้เลยค่ะ แต่ต้องทำด้วยเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นมารอและเดือดร้อน
อ่ะวันนี้มีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
โอ๊ยตื่นเต้นจะร้องไห้เดี๋ยวพูดก็คิดว่าแบบทำได้อยู่แล้ว you ทำได้อยู่แล้ว I believe in you so much and I'm gonna be here in Thailand cheering you on. My body's here, but my spirit's there, and I think that all of Thai people are all with you. So โอ๊ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นโอ๊ยน้องทำได้อยู่แล้ว ฮึบฮึบ <laughs>
<laughs>